มองนี่อู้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  ให้งัวกินน้ำก่อน ให้บริการก่อนเลย
สิได้ฮวกหรือสิได้ขี้ตม บรรยากาศแบบดีอ่ะ ต้นไม้ก็สวยมาก
นะ มีกบด้วยนะ
อืม
สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้แหลมเซฮายสิพาพี่น้องมาส่อนฮวกมื้อนี้กะ เตรียมโตมาส่อนฮวกกันเลยอยู่ดอนปู่ตา มากันสามคนมื้อนี้แหลมเซฮายมากับน้ำมนต์ตะกล่องละกะ แหลมเซฮายสามคน สิมาส่อนฮวกจักสิได้บ่ได้ นี่บรรยากาศมองส่อนฮวก คนละหมองเด้พี่น้องบ่แม่นเดินเก่าที่แหลมเซฮายเคยไปหาเห็ดเพาะเด้ หมองนี้เป็นอัน มองนี้เป็น ดอนปูตาเนาะ เบิงน้ำมองนี้ พี่น้องเบิง โอ้
มันมีบ่ละฮวก
คือเป็นตะเลิกแท้ละเฮ้อ
เออมันก็เป็นทางเลิกแถนะมน
ฮะ คือเป็นตะเลิกแท้พี่น้องเดี๋ยวแรมเซฮายพายางเบิง นี่ มองนี้โอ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 ้ มองนี้ละสิมาส่อนฮวกแต่มันคือเป็นตะเลิกแท้น้ำมนต์ เบิงติ อ่ะเดี๋ยวเฮายางเบิงรอบๆบริเวณกันก่อนพี่น้อง นี่ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นอุ้มเป็นป่าไป ไป ลงสอนเลยบ่ล่ะ เออ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแลมเซฮายนำเด้อพี่น้องเด้อไปลงไปลุยน้ำกัน คือบ่ลงตรงนี้ ยาล่มล่ะแสดงว่ามีคนมาสอนล่ะ แสดงว่าน้ำมนต์น่ะต้องขยับไปคุณ พูนไปผู้เจ้าไปฟังคุณ
อ้าวจุทำไมอยู่ดีๆวัวแตกวะ
เอ้างัวเพิ่นมาแล้วบ่แม่นงัวเพิ่นสิกินน้ำบ่
วัวไปสิมากินน้ำ
ให้ให้ให้งัวกินน้ำก่อนบ่
เฮ้ยมันเดี๋ยวมากินน้ำ
เฮ้ยวัวมากินน้ำ ให้มันกินน้ำก่อน ให้งัวกินน้ำก่อน ให้บริการก่อนเลย
อุ้ยมันมันน่าจะหิวได้เนี่ย
เออ
เออ
พอดีงัวมากินน้ำ
เราต้องรอก่อน
เดี๋ยวแล้วสิให้งัวกินน้ำก่อน หวกมีอยู่บ่คะอยู่ในนี่
เอ้า
โอ้ เขาสอนทุกมือเนาะ งัวหลายตัวเนาะ เดี๋ยวถาให้งัวกินน้ำก่อนเดี๋ยวเราค่อยสอนกัน อืม
ในบรรยากาศหัวหนัก
ป่าเฮ็ดอยู่แถวนี้บ่
เออพอดีได้บรรยากาศงัว
ว่า
อ๋อ
สอนแต่ก็
โอเค พอดีเพิ่นพางัวมากินน้ำเนาะเข้าไปให้งัวก่อน ไปบูบูรีบกินน้ำให้อิ่ม <laughs>
มันก็บ่ได้เลิกเล่นแล้วมันลงไป
บ่เลิกดอกบ่งูอยู่ดอก
บ่ลึก
อืม
เออก็ฉันได้ยินป่าว่าหอดแอลฉันก็บ่ทันหูดอกทำไมน้องน่ารักจัง
ถอนได้
แดดโหดหอนไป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 แล้วสิให้ดำเลยนี่ไป
อะไรแล้วมันมีไม่ถอน
อืมเออน้ำมนต์บ่ตรงยานหรอกนะเจ้านะไป
สอนตั้งไหนเดี๋ยวนี้สอนไปตั้งไหน
ไม่รู้ก็เดินหน้า
ตั้งหลังมาเห็นสิ
ไปยิ้มที่ละน้ำมนต์ก็ย่างไปที่ละ ย่างไปยิ้มยิ้มแน่เพื่อไปยิ้มยิ้มเลย ไปจังไหน
เอาหนังหอมไม่หอมที่เห็นทางมัน
อุ้ย
ถ้ามาคืนนี้บ่
โอ้ลมลื่นต้นเอียงนี่
อืม ลมลื่นแห้ง
เออลมเย็นสบาย
สิได้หวกหรือสิได้ขี้จอม
เออน้ำมันเอาดีๆได้ มันเหรอว่าเป็นตะไลหัวเป็นตะไลขี้ต้มเลยนักนะ
สาพวกปีได้น้ำมันเหนียวเสือ สามสิบกว่าไปซะ
ไป
โอเค
เอาขึ้นเบิ่งบ่
ลองเบิ่งเด้อ
สุดตีนี่เอาขึ้น
มันต้องเนาะ
แต่มีอยู่บ่ มือไม้ฮัดสอนนะคะ ได้สิไดบ่ได้
แล้วก็
ไหนดูดิ
ซื้อได้อะไรบ้าง
เฮ้ยมันได้อะไรบ้างอะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีสักตัว
นี่
มีมันต้องมีสิ
ปูมันมีแต่ปูเนี่ย
แล้วกันแล้วกัน
แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมีอยู
เฮ้ยเอ้ยมี่
เห็นไหม
เบิ่งพี่น้องตัวแบบเนี้ยเห็นเห็น
เอออาปูนั่นนั่น
เออเฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ไปเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
มีปูด้วยนะ เอาเอาคืนเอาคืน ไป
เอออะไรวะ
โอ้ยก็ผมก็เปียกก็เปียก
เฮ้ยน้ำมันถือที่ค่ะ เอาเขาห่มผุนหลักเขาห่ม
หลากก็มองห้องผม
มาพี่มาห่มพี่
เอาหลัง
คู่ละ
ปูญี่ปุ่น
เอา
โอ้โหเยอะแยะเลยโอ้ยกบหน่อยนั่น
ครบ
โอ้มีกบด้วยเดี๋ยวเอาหลังมา
ข้าวปูน่ะเนาะ
อืมปู ปูเอาไปทอดก็ได้นี่ใช่ไหม
หนูก็หนู
ทุกคนดู ปูนี้เนาะ
อืม อืม
อืม
เอาหวังไฟไปซะดิ
อะไรกี่ตัววะ
โอ้ยเหนียวก็มี
เออ
กินไหนอยู่มันได้
เฮ้ยปูปูปูทุกคนดูมีปูด้วยนะ จะไปไหน
อืม
มีปูด้วยนะมีปูด้วยนะคะทุกคน
หวก
เอ้ยปูหลายอยู่ด้วยนี่นะมุนนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้ยจะไปไหนจะไปไหน นี่เก่ง เออ
โอ้ อืมพี่น้อง หวกมีให้ตัวหนึ่งน้ำมันต์
มีกินบ่เป็นเป็นตายละ
อุ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหมคะมีไอ้นี่ด้วยนะ มีกบด้วยนะ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยไปแต่คุณ
เฮ้ยเฮ้ยน้องจะไปไหน น้องไปไหนไม่พ้นหรอกเพราะเรามีแต่ก้าง
นี่ไงหวกหนึ่งตัว
นี่หวกตัวหนึ่ง
มาต่อคุ้นๆผลมันจังไดหูบ่
หวกตัวหนึ่ง
สอนจนคุ้นๆผลต้มจังสิได้
อืม บอ
เออ
มันจังสีเมาบอ
มันจังสิออกมา
เฮ้ยอีเหนียวก็มีวะ
หน้ามันใสมันจังแลนมาได้ทหารนั่นน่ะ
พี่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 หวก
อืม
โอ้มันมันกำลังจะกัดขาแล้วนี่ ดูสิทุกคน นี่คือหวก this is a หวกคุณเด้ <laughs> หวกได้พี่น้อง
มาแล้วบ่ต้องลงมาแล้วบ่ มาหรือยัง
ไม่มีปูเอาปูไหม
เอาเหนียวน้ำเนี่ยน่ะ เอาปูกับเหนียวเอาโลด
ปูเล็กอ่ะ อุ้ยปูเต็มเลย อุ้ยปูเต็มเลย ช่วยกันจับเร็วทุกคน วู้ แกงปู
ทำใจนี้ไปละคุณ คุณ
แกงปู จะไปไหน อุ้ยน้ำมันแกงปูแบบเยอะ
นี่ฝามาเลย
ได้อยู่
สอน
ป่าปูแบบเยอะ <laughs> คุณป่าก็มาตะหาเห็ดคือกันมากกับใครอ่ะน้องตายเหรอ
โอ้ คันมันคุณขึ้นมามันจังสิได้
มากะตะแนะตะแนะ
ใส่ผสม
โอ้ยได้เฮ็ดทานบานเฮ็ดทานเขา
โอ้ป่าคือยางไหวแท้ เอาน้ำมันจะเปล่าไปที่เราบ้านเบิร์ดเลย
มันแมวหัวกินไหนเนี่ย
โอ้โหเบิ่งเห็ดกระป่า
กินบ่ไหนเนี่ยตัวนั้น
เอาป่ามันกินได้อยู่
อืม
นี่
บนนี้ตัวนี้
ใจ
มันสิกินได้บ่นี่น้ำมัน
ตัวใด
เห็นไหม
นี่มาเบิ่งนี่ค้ามป่านี่หัวตัวนี้กินได้อยู่บ่
ได้มันจะเป็นอหย่าง
นี่
บ่หัวที่อันนั้นน่ะ
กินได้
นี่
เออ
เออน้ำมันนี่ มันโตหน่อยซื่อ
อืมกินได้
มัดบานบ่
ๆอุ้ยตกใจ
เออ
มันดอกใหญ่จังซี่เนาะ
เออ
อุ้ยอันนี้มันยังตัวเล็ก
บัว
เอาตอนอีก
นี่ เก็บเอากับปูหน่อยนี่ไปตำแล้วตำใส่บักขามนี่
ทางบ้านนั้นนี่อยู่
เออ
ไปอุ้ยเดี๋ยวนี่เหลือเต็มเลย
มันต้องสอน มันต้องหนาคุ้นคุ้นตมจังได
ปลาหน่อยบ่นี่เต้นตุ้งเต้งตุ้งเต้งอยู่นี่ปลาตัวหน่อยบ่
ป่าอยู่ไสมันจะมันจะมีป่า
มัน นี่ไงเอียงกะสันเต้นอยู่นี่
ใส่
นี่ดิ
หัวคือกัน
หรือหวกหวก
เออ
นั่น
หน่อยบ่
อืม
เอาไปสาดลงให้มัน ให้มันตัวใหญ่
อู้มันจะกัดสบนี่
อืม
แต่จะจับให้มันกัด
โอ้มาเบิ่งผลงานรอบแรกลงไปบ่หัน
สิแม่น
อืม
ใส่ได้ใส่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปรอบที่สองกัน
แต่มัน
เขาเปลี่ยนทางเลยบ่น้ำมัน
หมุนจะนี่มันบ่ได้สอน เปลี่ยนปะ
ไป
เดี๋ยวไปรถ
เป็นผู้เลี้ยว ไป
ว้ายเกือบ เกือบได้สากตกน้ำตัวละ
ไปเลยกัน
ใช่สากหมื่น
เอาเอาแต่กล่องใหม่สีดีดแต้มใช่ค่ะไป มื้อนี้เราจะเอาหวกไปกินกัน
บรรยากาศดีมากเลยดูต้นไม้
ไปฟังไหน ออกไปฟังคุณเหรอโอเคไป
ไปเลยนะ
ออกไปแล้วก็จะไปเจอมันนะ
สาว
จะไปเจอมัน
สาวก็เลยสิ
จะไปเจอมันแน่
อุ้ยเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศแบบดีอ่ะ ต้นไม้ก็สวยมาก ต้นไม้สวยสวย น้ำมนต์มาเมื่อยแล้ว
เอาหาคน
น้ำมันอะไรเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะสอบแหละ
ไปไปไปฟังทาง
มากคุณพ่อ
ปูเยอะมาก
รอบนี้ได้ร้ายได้นี่
เหรอ
ปูก็มี
เออ
อืม
เออตอนก้อนนี่จะอีเอ็น
เก็บได้เลย
เก็บเก็บ
ปูกำลังใจ
เออ โอเค นี่พี่น้องเบิ้งหวก
ว่าเดี๋ยวเพิ่งยังสิละ
นี่ หวกไล่หลาย
อือหือ
อืมเก็บได้ปะ
เก็บเลยเก็บเลย
พูนพูนกบหน่อยไปดอก เสียงคุโยคุโยนั้นอยู่ใต้ใบตองใบใหญ่
โอ้หวก
เป็นอย่างตัวเดียวนี่
ถือว่าตัวโอเคอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม โอเคอยู่โอเคอยู่หวก
ปูกำลังใจ
อืม
ไหนบอกสุ
ได้
นี่
เออ
ถ้าเจอมาสอนแม่กันเลยเนาะ
เออ
โอ้ยยังตอดมือข่อยวะคือปวดแทบปะ
งานแต่เจ้าบ่
โอ้สิว่ามันจะ
อุ้ย
ไปไปหนูน้ำ
นี่ทุกคนผลงาน
เฮ้ยมันหนีว่ะ จับมันจับมัน
อื
ก็มันเต้นไปหันตัวหนึ่ง
ม
อุ้ยนี่ไงหวกหนึ่งตัว
นั่นเดียวนั่นเอาแม่นั่นนี่ งานมันหันโอน
นี่ น้องน่ารักมาก
พวกนี้เห็นหันโอน
อุ้ยขอโทษนะน้อง
ให้
โอ้ยเกยยี่เกือบข่อย
ไปแล้วไปทางทาง
ป้าข่อยว่าเจ้าต้องมาลองเลย
โอ้ยบ่ข่อยแอวบ่ดีข่อยบ่ได้มันสุก
เมื่อยละหาแนวหลดเลย แดดร้อนๆเลย อันนี้เราสุดท้ายบ่ล่ะแล้วเราก็ไปหม่องใหม่อีก
โอ้ยเดี๋ยวก่อนหลายๆหลอกก่อน
เหรอ
จะได้น้อย
มองไงเข้าไปอีกอีกอีกบอหนึ่งอ่ะ
โอ้ยจะไป
เออ
สักหาหลอกไม่ไป
ป้าเถอะ
ไม่ไม่เลย มันยากยากให้เราทำรู้เด้
บรรยากาศ
มันหมื่นเนาะ ยากยากยาก
เดี๋ยวร้าย สองหลอก
โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องบาดดิ มีอีกก็สิบ่เอาละ
เอา
เมื่อย
น้ำมนต์มาเอา
อ่า ไม่รู้ว่าอะไรมันกัดเนี่ย
ไป
หัวใจแทบวาย
น่ะเต็ด
อยู่ไหนอ่ะ
แมงดา นั่นเลย
โอ้ยทุกคนเราได้แมงดาด้วย
โอ๊ะ
นี่
อืม
โอ้เต็ดแบบนี้บ่ได้เลย
อุ้ย เอาเก็บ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 
เต็ดนี้
โอ้ เฮ้ยจะไปไหน นี่
น้ำมันเนาะ ปวดขา
โอ้มันดิ่นมันดิ่น บางที
แต่กี่มันจอยอยู่
จอย
ตอนนี้มันใหญ่กว่าหมู่ แต่ก่อยบ่ทันได้
ผู้ให้กำลังใจผสม บ่ลงอีหลีบ่ป่า
ทำลายขาเขียด
บ่
<laughs> บ่ลงอีหลี
แม่งตัวขาไอ้ยาวๆนั่น
มันปวดมากเลยใช่ไหม ระวังตัวให้ดี <coughs> เอาละเด้อคิวนี้จะเป็นคิวของตากล้องกับน้ำมนต์ เล็มซี่หายบ่ไหวละ เมื่อยหลาย น้ำ ต้อมไหนกินคะ อืมต้นไม้ต้นนี้งามงาม บรรยากาศโคตรคูลคุณเด้ ตากล้องไว้อยู่นี่ มามามา เฮ็ดบาปตากล้อง เอาจากสองสามรอบเนาะ คิวนี่
ตอบอีกคืนซะก่อน
เอาเฮียงวะ ขึ้นปีกระไดตัวขั้นเมื่อยหรือไปขึ้นพุ่น
อ๋อ หนูผมยังไง
ป้าแกไปพุ่นเด้อไปโฮมพุ่นเด้อผลงานตะกล่องขาเบิงเด้อ
อ่า
ท่านผู้ชมทาติดตามรับชม
โอ้ยไม่ได้กินเลยเหรอ
เอาตัวแม่เอาตัวแม่ เอาแม่เอาแม่
เอาก่อนเขาแกงอยู่
ใหม่แห้งปีนมันใหม่อยู่ตรงไหนนะ
ตั้งแกง
ชิวชิวชิว
เอา
คิดไหมเนี่ย
อะไรที่ล่ะ
เอาอะไรมันจังได
เอาใหม่มาอะไร
ปล่อยพวกไรได้ยา
โอ้ย
มาหาคุณนะเนี่ย
จะมันขี้หายพวกนี้บ้าง ทำไมนี่ดีกว่า
หัว
ไม่หยานมันยังกะลางู
หัว
คุณดิ
มีผม
เฮ้ยมันจะฉกวะมันงูเหี้ยอะไรวะ มึงระวังนะ
เดี๋ยวว่าพี่มันคือฉีดยา
ไปไปชิวชิวชิว
สีเดียวสี
งูอหย่างป่ามันคือเด่งเด่งไปแนวนั้น
อ่ามันสิคูณมันก็สิได้
ใส่แมนบ่เปิดเบิ่งกันนะ
เอาเป็นว่าเรา
เคลียร์นะเคลียร์นะ
เอาเขียดไปแล้วปล่อยมันไปซะคันมันอยากออก
ออมใส่กระปูนั่นให้เรากินตามวิธีกระปูน่ะกับปาดหนามัน
เขียด
เมื่อนั้นกูยังถือออมกระปูมา
โอ้ละหอดเลย
ถอด
โอ้โหทุกคน
ถอดแล้วก็มาใส่เกลือแล้วสิ
กามแบบใหญ่
แล้วสิกินกับแจ่ว
พี่น้องเอากล่องได้ โอเค กามแบบใหญ่เห็นหรอบ่ โอ้ เดี๋ยวเราเอาไปปิ้ง
มีสองตัว
หอกคือบ่เฮ็ดหลาย
เอาเออ มันเบิดละมั้งนำ
ลงบวกนี่ที่ละลงบ่
หวกได้สี่ตัวฉันบอกตะกงได้หวกสี่ตัวพี่น้อง บอกไปหลายนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่ ว้าวนี่ไงตัวเบิ่มเทิมเลยนะว้าวบาปตะกล่องหลาย สี่ตัวหรือหาตัวเบิ่งหวกตะกล่อง ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
แต่ครูมันติออกมา
เออ ไปเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไป
ไป
แต่หมูขา
ป่าเขาเอาโป้ หลายเติบอยู่เด้อนี่ป่าจะมาปูก็มีแมงดาแล้วก็หัวนะ แต่ว่าปูจะร้ายกว่าหมูอยู่เด้ เออเนาะ เบิ่งบริเวณจุดที่สองเนาะให้ตะกล่องพาชมเดี๋ยวแรมเซ่ให้ก็จะจัดการแล้วไป บวกมีบวกสุดท้ายแล้วนะแม่นบอกมีสองบวก
โอ้มีอยู่มีอยู่ได้นี่มีเยอะอยู่นะ
อืม
คุณซ่อนโตขาวๆอยู่
ฉันหัวคนบางไปแน่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาสอนไปไล่
เก็บกับปูมันเนี่ยตัวใหญ่พุ่นน่ะ
ให้หมดเลย ผู้การแบบแง่งจังวะ ย่อมฉันเพราะ ปูสองตัว อืม นะ
นี่หอกหลายเลยนี่
อืม หมวกเต็มเลยว่ะ เต็มเลยตะกล่องเห็นบ่ อุ้ยเธอดูตัวนี้น่ารักมากนี่เห็นไหม
ตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่ด้วยนะ
<laughs> อุ้ยน้องมองหน้าด้วย
เออ นี่ตัวนึงน้องน้องไต่เป็นด้วยว่ะน้องเต้นได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยน้องหนี น้องหนี
น้องหนีการจับกลุ่มไว้
น้องหนี
เมื่อแล้วบ่จ๊ะ
อืม
หนูว่านี่ก็
นี่พี่น้องเต็มกำมือละแป๊บเดียว
อืม
อืมไป ไป หยิบรอบตึงพี่น้อง เลย
หาปลาหยานี่ ปลาหยาบ่ไปดอกพี่น้องสิปลาหยาบ่เขาเนาะ
ไปเราจะถ่าย ซีสิเบิดละ เมื่อยละ ทุกตัวนี่
โอ้ยโอ้ยเอานะ
หลายอยู่ กูนี่แหละ
เกียดจะเอาหน่อยไม่ได้เอาไปให้
ยังกัดปวดเนาะ โอเค เก็บอุปกรณ์ก่อนพี่น้องเตรียมตัวกลับเนาะ